สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนการตั้งค่านะครับในด่านซ้อมเพื่อใช้งานปุ่มชีตนะครับในการบินในการเสกปืนนะครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยก็ให้เรามาที่ปุ่ม Play นะครับ กด Practice นะครับ Practice แล้วแต่คนเรียกนะ นี่ผมไม่รู้ถูกหรือเปล่า แล้วก็ให้เลือก Competitive ครับ ติ๊กฝั่งซ้ายเนี่ยให้หมดนะครับ แล้วก็เลือกด่านครับ กด Go โอเคครับ เมื่อเราเข้าเกมมาแล้วเนี่ย ให้เรากดปุ่ม ESC นะครับ กดที่ Setting Menu Keyboard Mouse UI Key ตรงปุ่ม Toggle Console นะครับ ให้เราตั้งค่าเป็นปุ่มที่เราต้องการนะครับ ให้เรากดปุ่มที่เราตั้งไว้ พิมพ์เคลียร์นะครับ เพื่อเคลียร์หน้าคอนโซลให้ว่าง แล้วก็ในการใช้งานพวกปุ่มบิน เราต้องพิมพ์คำว่า sv underscore cheat นะครับ เพื่อเปิดการใช้งานชีตให้ใช้งานได้ cheat 1 แล้วก็ในการใช้งานพวกเสกปืนนะครับ สามารถพิมพ์คำว่า give weapon ตามด้วยปืนที่เราต้องการนะครับ เพื่อเสกปืน อย่างเช่นผมต้องการนะครับ พวกไบสันก็พิมพ์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ได้ปืนไบสันขึ้นมา ถ้าต้องการปืน AWP ก็พิมพ์ AWP นะครับ แล้วก็ในการใช้งานคอนโซลเนี่ย สามารถกดปุ่มลูกศรขึ้นลงนะครับ เพื่อกดดูข้อความเก่าและใหม่ได้ครับ หรือจะเป็นข้อความที่พิมพ์มาให้นะครับ ในด้านล่างที่เราเขียนไว้ครับ ในการใช้งานการบินนะครับ เบื้องต้นเนี่ย การพิมพ์ noclip นะครับ จะเป็นการบิน พิมพ์อีกทีเพื่อหยุดนะครับ แล้วก็เราสามารถนะครับตั้งค่าปุ่มให้สามารถใช้งานคำสั่งนั้นได้ครับ ในการทำงานเนี่ยก็คือเปิดคอนโซล พิมพ์คำว่า bind ตามด้วยปุ่มที่เราต้องการ ตามด้วยคำสั่งนะครับที่เราต้องการทำให้ใช้งานได้ clip ปึ๊บ เมื่อเรากดปุ่ม V เนี่ยก็จะเป็นการใช้งาน noclip ครับ กดอีกทีเพื่อปิด แล้วก็วิธีการเอาปุ่ม V ออกนะครับ ก็คือพิมพ์ unbind ตามด้วยปุ่ม V นะครับ ที่เราตั้งค่าไว้ จะเป็นการปิดการใช้งานปุ่ม V นะครับ กดก็จะไม่ทำงาน แล้วก็แถมนะครับ ถ้าใครที่ตั้งค่าใน setting menu นะครับ ตรง UI key เนี่ย toggle console นะครับ เป็นเมาส์ซ้ายไว้นะครับ ก็มันจะมีปัญหานะในการใช้งานก็คือ เวลาเรากดเมาส์ซ้ายเนี่ย จะไม่เป็นการคลิกจะเป็นการเปิดคอนโซลอย่างเดียว วิธีแก้อันนี้เนี่ยก็คือให้เปิดคอนโซลขึ้นมานะครับ พิมพ์ unbind all ครับ เป็นการ reset key นะครับ ทั้งหมดในหน้าตั้งค่า key แล้วก็เราจะไม่สามารถใช้งานอะไรได้เลยนะครับ ในการเดินหรือแม้กระทั่งกดปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวานะครับ ให้เรามาที่ setting menu นะครับ กดปุ่ม reset เท่านี้ก็ปกติแล้วครับ โอเค การใช้งานคอนโซลเบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ